Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
โอเคครับก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กันในรายการ TheArmyMan เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันช่วง Old School เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามารีวิวการ์ดจอตัวหนึ่งที่ไม่เคยจับมาก่อนนะครับ ผมไม่เคยผ่านมือผมมาก่อน แล้วก็ไม่เคยเล่นรุ่นนี้มาก่อนด้วยนะครับ ก็คือตามจริงก็ก็เคยเล่นซีรีส์นี้นะ แต่ไม่เคยเล่นรุ่นนี้ คือ R9 สามแปดศูนย์ ไม่มี X นะครับ ก็คือเป็น สามแปดศูนย์ ธรรมดาไม่มี ที ไอ นั่นเอง ถ้าเรียกในฝั่งเขียวอะนะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของทาง MSI Gaming X นะครับ เอ่อ เป็น Twin Force ห้า มั้ง น่าจะเป็น Twin Force ห้า ไม่ก็สี่ ผมจำไม่ได้นะครับ มันมีหลาย Twin Force เหลือเกินนะครับ ก็พัดลมขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร เอ้ย ไม่ใช่สิ น่าจะเป็น หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ก็คือ สิบ เซนนะครับ เป็น เป็นพัดลมขนาดประมาณ สิบ เซนนะครับ ก็ไม่ถึงหรอก ผมว่าประมาณ เก้าสิบ กว่าๆนี่แหละนะฮะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็การ์ดตัวนี้มี backplate นะครับ ต่อไฟเลี้ยงเป็น หกบวกหก pin นะครับ แล้วก็มี ดี วี ไอ สองช่อง DisplayPort หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าด้านในนะฮะ มีการค้ำตัวการ์ดไว้อย่าง อย่างดีนะครับ ก็คือมันจะค้ำยาวเลยตั้งแต่ที่ผมแกะทำความสะอาดมานะ มันก็จะเป็นตัวทั้งตัวค้ำตัวยึด แล้วก็เป็นตัวระบายความร้อนให้กับพวกเม็ดแรม แล้วก็เม็ด อี ซี ยู เม็ดอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรง ถ้าดูผิวเผินนะ เอาจริงๆ ดูผิวเผิน มันแทบจะเหมือน เก้าแปดศูนย์เลยอะ เออ ผมเคยจับ เก้าแปดศูนย์ นะครับ น้ำหนักก็ประมาณเนี้ย ความแข็งแรงก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือหน้าตาคล้ายๆกันกับ เก้าแปดศูนย์ เลยแค่ต่อไฟไม่เหมือนนะ เพราะว่า เก้าแปดศูนย์ จะต่อไฟประมาณ หกบวกแปด พินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ หกบวกหก พิน ก็ถามว่าสวยงามไหม ผมมองว่าสวยนะ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่การ์ดรุ่นรองท็อปด้วยนะครับ รองท็อปมันจะเป็น R เก้า สามแปดศูนย์ X นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรองของรองอีกทีนึงอ่ะ เออ ก็แต่ว่าตัวนี้มีไฟด้วยนะ มีไฟเป็นสีขาวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ เป็นไฟ เอส ไอ เหมือนซีรีส์เก้าร้อยแหละนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าถามถึงความแรงแรงกว่า เก้าหกศูนย์ นะครับ แต่ไม่ถึง เก้าเจ็ดศูนย์ นะ คือแรงกว่า เก้าหกศูนย์ ทั้ง สอง กิกและ สี่ กิกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เมมมันแค่ สอง กิกนะ มันจะมีรุ่น สี่ กิกอยู่ ตัวนี้ก็ลองลองหากันดูนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนผมได้ลอง test มานิดหน่อยแล้ว ก็คือเย็นดีอ่ะ เย็นดีนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรองท็อปของอื่นๆนะครับ ก็คือถ้าเทียบกับ R เก้า สองแปดศูนย์ ตัวนี้ยังเย็นกว่าเยอะ แล้วก็เสียงพัดลมค่อนข้างเงียบนะครับ เงียบแบบเงียบเลยอ่ะ ถ้าถ้าใครเล่นค่ายแดงนะครับ จะรู้ว่าเสียงพัดลมมันจะค่อนข้างจะมีเสียงอยู่นิดนึงนะครับ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วผมเปิดเสียงไม่ดังไม่ใส่หูฟังด้วยนะครับ ก็ ก็เลยได้ยินอยู่นะครับ ก็แต่ผมว่าซิงค์มัน ไอ้ sink มันก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะ คือ sink มันเป็นฟินอย่างเงี้ย เออเป็นฟินเอ่ออลูมิเนียมแล้วก็ เอ่อไอ heat pipe เนี่ยมีประมาณเดี๋ยวผมนับก่อนประมาณสี่เส้นนะครับห้าเส้นดิมีห้าเส้นนะครับด้านบนขึ้นมาสามด้านล่างอีกอีกสองนะครับ ซึ่ง heat pipe ก็ขนาดใหญ่มาก แล้วก็ฟินรู้สึกมีความหนาแน่นสูงเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นฟินที่มีคุณภาพอ่ะ เอ็ม เอส ไอ อ่ะใครคือใครเล่น เอ็ม เอส ไอ ก็รู้ว่ามันคุณภาพขนาดไหนนะ แต่ว่า แต่ว่าผมต้องชมอย่างก็คือ การ์ดมันดู มันดูเป็นตัวท็อปมากๆนะครับ ถ้าเอาไปใส่เคสเนี่ย บอกเพื่อนว่ากูใช้ เก้าแปดศูนย์นี่เพื่อนมันก็เชื่อนะเอาจริงๆ คือมันเหมือน มันเหมือนตัวท็อปอะแต่มันไม่ใช่ตัวท็อปเข้าใจไหมเออ แต่ความแรงนี่แอบบอกนิดนึงว่าแรงแรงพอสมควรนะเท่าที่เท่าที่จับมานะครับ ก็ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดหนึ่งที่ไม่คิดจะจับนะ อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ เนี่ย เพราะว่าถ้าผมจับผมก็จะจับ อาร์ เก้า สามเก้าศูนย์ ไปเลย ไม่ก็ สามแปดศูนย์ X แต่ สามแปดศูนย์ X เนี่ยผมอยากจับอยู่นะ เพราะว่า ไม่รู้อะอยากลองดูอะไม่ ผมลองแค่ สองแปดศูนย์ X มันมันรู้สึกมันจะร้อนนะ เล่นตัวไหนมันก็ร้อนอะแต่ถ้า สามแปดศูนย์ มันอาจจะเย็นก็ได้นะครับ ก็ลองหาดูแต่ผมไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเห็นใครปล่อยออกตลาดเลยนะ สามแปดศูนย์ X นะครับ ก็ถ้าหาได้ก็ลองคว้ามาดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เย็นจริงผมชอบนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคภายในแล้วก็ดูการ test เกมต่างๆ นะว่า จะคุ้มหรือเปล่าแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันต่อท้ายดีกว่าว่ามันคุ้มจริงไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู test เกมกันเลยไป โอเคเรามาอยู่กันในหน้าสเปคของเจ้า อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ ที่ไม่มี X นะครับ ย้ำกันเหลือเกินไอ้ไม่มี X เนี่ย โอเคก็เทคโนโลยีการผลิต ยี่สิบแปด นาโนเมตรนะครับ แล้วก็ จี พี ยู name เนี่ยขึ้นเป็น Tonga นะครับ คือ จี พี ยู ซีรีส์นี้จะเป็นชื่อของเอ่อ จี พี ยู ว่า Tonga นะครับ ก็คือชื่อเรียก จี พี ยู แหละ แล้วก็ name ของตัวการ์ดเป็น AMD Radeon R เก้า สามแปดศูนย์ Series นะครับผมผลิตเมื่อปี สองพันสิบห้า โอ้โหเหี้ยกี่ปีวะหกปีแล้วนะครับ การ์ดใบนี้ก็ สำหรับผมก็ไม่นานนะจับมาหลายการ์ดเหลือเกิน เออเท่านี้ก็ถือว่าไม่นานนะครับ Vendor เอ็ม เอส ไอ นะครับผม เอ่อ แล้วก็ Shader Core หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง unit นะครับ DirectX ที่ support ก็คือ DirectX สิบสอง นะครับ วิ่งที่ เอ็กซ์ สิบหก สามจุดศูนย์ ก็เต็ม speed มันนั่นแหละนะครับ Memory Type เป็น จี ดี อาร์ ห้า ของทาง Samsung วู้ Samsung หรูหราอลังการ bus width อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ Memory Size สอง กิก แล้วก็เอ่อ Driver เป็นตัว Adrenalin ตัว ยี่สิบเอ็ดจุดสองจุดสาม นะครับ ตัวล่าสุดที่ผมโหลดมาได้ไม่นานนี้นะครับ แต่ว่า จี พี ยู เขามันวิ่งอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ Overclock ขึ้นไปได้อีกนะ ผมผมลองดูแล overclock เอ่อก็เพิ่มอ่า power limit แบบเต็มมาเลยนะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อ core clock เนี่ยผมเพิ่มไปที่พันห้าสิบนะครับ แล้วก็ memory clock ผมเพิ่มไปที่ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ได้อยู่เล่นได้แล้วก็เฟรมขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ผมไม่ overclock ให้ดูนะ เพราะว่าผมจะ test เอาแบบ pure ๆ real ๆเลยก็คือ เอ่อเขาเรียกอะไรพลังตัวการ์ดดิบๆเลยนะ ว่ามันจะเล่นได้ขนาดไหนกันกับเกมที่กำลังจะ test ต่อไปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป test เกมกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียขี้แค่วนะครับ โอเคไป โอเค เรามาอยู่กันในเกม World of Tank นะครับ เดี๋ยวเรามาดู setting กันเลยกันเลยว่ามัน setting อะไรกันนะครับ ก็อันนี้ผม setting ไว้ที่ขั้นสูงสุดนะครับ ยังไม่ยังไม่ยังไม่เป็น ultra นะของเกมนี้ก็คือ ultra มันจะเป็นสูงกว่านะครับ อันนี้ก็รอง ultra แล้วกัน แล้วก็เอ่อรอบก่อนนะ เก้าหกศูนย์ เนี่ยผมจำได้มันปรับสูงนะครับ ปรับได้แค่สูงนะครับ แล้วก็ frame rate รู้สึกจะร่วงไป สี่สิบ ก็มีนะครับ ก็ถือว่าสู้เอ่อแรงแรงไม่สู้เอ่อการ์ดใบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู frame rate กันเลยว่าได้เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เขาเรียกอะไรโหลด map ไม่ทัน เพราะว่าเกมนี้จริงๆมันกิน วี RAM ถึงสามกิกนะครับ แต่ว่าตอนนี้มี วี RAM แค่สองกิก แล้วผมยังต้องอัดหน้าจออีก ก็ทรมานการ์ดมันไปเปล่าๆ ก็ดูกันไปแล้วกันว่าจะได้เฟรมเท่าไหร่นะครับ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะ ผมว่ามันแรงใช้ได้เลย อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ เนี่ย แล้วก็รอบพัดลมแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับ หนึ่งพันสามร้อย กว่ารอบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อุณหภูมิแค่ หกสิบแปด องศา ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงพัดลมอะไรเลยนะครับ เงียบมาก ซึ่งการ์ดใบนี้มันมีเทคโนโลยี fan stop ด้วยนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่ถึง หกสิบเอ็ด องศาจะไม่หมุนนะครับ พัดลมไม่หมุนเลยก็คือจะเงียบมากนะครับ ประหยัดไฟด้วย แล้วก็เป็นการถนอมใบพัดลมนะครับ แบริ่งแบริ่ง ถนอมแบริ่งพัดลมนะครับ ก็ หกสิบแปด องศาไม่ไปไหนเลยนะครับ หกสิบเก้า ถ้าไม่ถึง แปดสิบ นี่ไม่ถือว่าร้อนนะครับ สำหรับค่ายค่ายแดงนะ <laughs> เอ่อ ถ้าผมเล่นค่ายแดง อาร์ เก้า เนี่ย ผมจะไม่ค่อยดูอุณหภูมิเท่าไหร่นะ เพราะว่า อ่า อุณหภูมิส่วนใหญ่มันจะ แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณเนี้ย ผมจะดูเสียงรอบพัดลมเป็น เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ย อุณหภูมิการ์ดเนี่ยมันทนอุณหภูมิได้อยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ย หูเราทนเสียงไม่ค่อยได้นะครับ ก็ให้เลือกการ์ดที่พัด เอ่อ การ์ดที่มีการทำงานของพัดลมที่ดีนะ รอบจัดอย่าง เอซุส เนี่ย รอบจัดเสียงพัดลมยังเบา ก็ ก็ ก็ดีไปนะ ก็ ก็ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นการถนอมหูเราด้วย <laughs> ไม่ได้เป็นถนอมการ์ดมันหรอกครับ มันเสียก็ซื้อใหม่ได้นะ แต่ถ้าถนอมหูนี่หูเสียนี่มันซ่อมกลับมาลำบากนะครับ ก็เป็นการเตือนไว้หน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เงียบมากนะ พันสี่ร้อย รอบ เอส เอส ไอ อุณหภูมิจิ๊บๆนะครับ อุณหภูมิแค่ หกสิบเก้า องศานะ แล้วห้องผมร้อนมากเลยตอนนี้ ผมไม่ได้เปิดพัดลมถังคอมด้วยนะครับ ก็คือ ก็ตามยถากรรม something like that นะครับ เก้าสิบสอง เฟรม เฮ้ย ถือว่าโหดนะ แต่ผมลองปรับเป็นขั้นสูงสุดแล้วไม่ไหวนะครับ อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ X อาจจะไหวนะ แต่ตัวนี้ไม่ไหวนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีอยู่นะครับผม แปดสิบเอ็ด เฟรมนะ แปดสิบสอง เฟรม เฮ้ย จิบจิบว่ะ สำหรับเกมนี้นี่มันจิบจิบจริงๆนะครับ เอาเข้าไป เข้าไป หกสิบ เฟรมนะครับ ก็ ก็ไม่มีร่วงต่ำกว่า หกสิบ นะครับ แล้วอุณหภูมิก็ค้างเต่ออยู่ที่ เก้าสิบ หกสิบเก้า องศาเท่านั้นเองนะครับ เย็นมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไป test เกมต่อไปกันเลย โอเคครับ เรามาอยู่กับเกม Rainbow Six กันนะครับ ก็เป็นเกมที่เราใช้ test กันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าผมเล่น เล่นบ่อยสุดแล้วแหละนะครับ เรามาดูกราฟิกที่ผม setting เอาไว้นะครับ ultra นะครับ โหเหี้ยโคตรเยอะเลย เยอะไปนะ เพราะว่ามันกิน วี แรม ไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเราจะลอง ultra ดูไหม เออ อาจจะไหวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ultra แล้วเราค่อยลดสเปคลงไปเรื่อยๆแล้วกันว่ามันจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะ วันนี้ผมก็ test เหมือนเดิมครับ เข้าไปใน Training Training แล้วก็ผมลืมบอกไปตอนหัวคลิปนะว่าการ์ดใบนี้มัน <coughs> งานประกอบค่อนข้างแน่นมากนะครับ แล้วก็แทบไม่ต้องใช้ตัวค้ำการ์ดนะ เพราะว่า เพราะว่ามัน โอ้โห มันยึดกันแน่นมากอะ่ะ ไม่มีการเอียง ไม่มีการบิด ไม่มีการงอนะครับ คือดีมากนะ ผมชอบ ผมชอบ โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกตัวกันเลยมีอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้คือ setting ultra นะครับ ไม่ใช่ setting high หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แดก วี แรม หกกิกนะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่า เฮ้ย ร้อยกว่าเฟรมอ่ะ จิบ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 เฮ้ย ถือว่าโหดนะ ถือว่าโหด เฮีย ultra ได้ขนาดนี้ เออ แต่ว่าอาจจะมีแบบบางช่วงบางตอนที่มีการแบบกึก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 นะ เพราะว่ามันใช้ วี แรม ถึงหกกิกเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มี วี แรม แค่สองกิกนะครับ เราปรับแบบ เออ ให้ ให้แม่งแดกสเปคการ์ดแบบโคตรๆไปเลยเป็นไง เฮ้ย อะไรวะ ใครยิงวะ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆเองนะ ผมไม่พูด เพราะผมไม่มีสมาธินะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม โดนไปดอกนึงกันวะเฮ้ย ไม่ใช่คนนี่วะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนวะ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่คน ไปไหนล่ะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ นี่ไง เข้าหัวไปดีครับ ดูเฟรมกันเองนะครับ เพราะว่าผมไม่พูดแล้วขี้เกียจนะครับ โอเค เข้าหัวเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ถือว่าแรงนะ สองกิกปรับ ultra ได้อะ ยัง ยังมีเฟรมร่วงบ้างนะ เล็กน้อย เล็กน้อยนะครับ โอ้ เสียงเกมดังไปหรือเปล่านะ ก็ช่างมันนะ ผมไม่รู้ด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย แรงว่ะ แรงว่ะ เฮ้ย เริ่มไม่ค่อยอยากขายแล้ว <laughs> เฮ้ย แม่งแรงว่ะ แรงกว่า เก้าหกศูนย์ เยอะเลยนะเนี่ย เพราะว่า เก้าหกศูนย์ เนี่ยปรับเกมนี้ไม่ถึง ultra นะครับ จริงๆ ultra นี่คือร่วงเลยอะ ลองไปดู test ของฝรั่งได้นะครับ เฮ้ย บางคนถามว่ากูโปรหรือเปล่านะ ไม่ใช่โปรนะครับ ผมก็คนที่เล่นโง่ๆคนหนึ่งนี่แหละ <laughs> เออผมเล่นโง่จริง ผมเล่นเกมยิงปืนได้โง่มากครับ จุดที่คนเห็นผมมองไม่เห็นอ่ะ โอ้ แล้วกูใช้ทำไมก๊อบแก๊ปกูไม่ใช่จอห์นวิกเลย โอ้ย ลอส โอเค เดี๋ยวเราไป test เกมสุดท้ายเลยก็คือ Battlefield วัน เป็นเกมที่กินสเปคโคตรๆแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะ มันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ก็โอเค เดี๋ยวตัดไปที่ Battlefield วันเลย โอเค เรามาอยู่กันในเกม Battlefield วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู option กันเลยว่า ผมปรับอะไรไว้นะครับ ก็ตามนี้นะ ผมไม่พูดแล้วกัน VSync ปิดไปนะครับ แล้วก็ Full เอช ดี นะ เป็น Full Screen Full เอช ดี นะครับ แล้วก็พวกนี้ปิดไปนะ อันนี้คือมันปิดให้ผมเองนะ ผมไม่เกี่ยวนะ มีเลน Definition Effect เอ่ออะไรพวกนี้ก็เด็กๆสเปคก็ปิดไปนะครับ เอ้ย มันเปิดนี่หว่า มันปิดแค่อันเดียวนะครับ ก็คือ Sniper Scope เอ่อ dot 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 the three <laughs> เออ ช่างมันเถอะนะครับ ก็ผมปรับไว้ที่ ultra นะครับ อ่า ปรับไว้ที่ ultra เลยว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เพิ่งได้ test กับท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ เราไม่ไม่เล่น single player นะครับ เพราะว่าซิงเกิลยังไงก็ไหวเฮียเดี๋ยวเล่น multiplayer ตายบอกเฮ้ย โอเค เดี๋ยวลองกันนะว่า multiplayer จะไหวหรือเปล่า ตอนนี้หาห้องว่างๆก่อนนะครับ ping ไม่สำคัญนะครับ ping น้อย ping ใหญ่ก็เล่นๆไปนะครับยังไงก็มึงจะให้กูดูทำไมเนี่ยกูเล่นเป็นพันรอบแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูดิว่ามันจะได้เฟรมกันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าได้เฟรมเกิน หกสิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เพราะว่าความแรงเนี่ยมันแทบจะตีจี้ตูดกับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์สาม จิกเลยนะ ถ้าถ้ามันแรงเอ่อเขาเรียกว่าถ้าเฟรมมันเกิน หกสิบ นะครับ ก็เพราะว่าเอ่อรอบก่อนเรา test หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จี ไปก็ เออ ก็เห็นความแรงผมจำ feeling มันได้อยู่นะครับ ไม่ต้องโฆษณาด่านมึงบ่อยก็ได้ กูเล่นบ่อยๆนะ เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนเพราะว่าผมเพิ่งโหลดมาอาจจะให้ดู title ไปนิดนึงนะครับ ตามจริงผมเล่นแม่งทุก map เลยแหละ Battlefield หนึ่งเนี่ย เป็น Battlefield ที่ผมชอบมากๆนะครับ ชอบกว่าภาคห้าอีก เพราะว่าภาคห้ามันรู้สึกมันเร็วไปนะ ภาคหนึ่งแบบมันมันกำลังสนุกอะ่ะ เออ มันเป็นอรรถรสที่กำลังดีนะครับ ถ้าเทียบก็ประมาณ Battlefield สาม Battlefield สี่อ่ะ สนุกทั้งคู่นะครับ แต่ว่าสามกับสี่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ มันจะไม่เน้นทีมเวิร์กเหมือนภาคหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู frame rate ที่ได้กันเลยนะครับ frame rate เนี่ยผมว่ายังไงก็ไหวนะครับ ไหวนี่คือไม่รู้นะว่า ultra ไหวหรือเปล่า แต่เล่นเกมนี้เล่นได้นะครับ เรามาดูโอ้โหห้าสิบกว่าเฟรมเหรอ เฮ้ย โหดเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ขี้ๆนะครับ ตดเลย ห <laughs> ยอกหยอกหยอกเอ้ยหกเอ้ย เกือบหกสิบเฟรม ท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่าผมอ่านหน้าจอไปด้วยนะครับผม ไม่ได้เล่นธรรมดานะภาพสวยมากเลยอะไม่เล่นเกมค่ายแดง ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้การ์ดแดงมานานมากแล้วนะเนี่ย ช่วงนี้ผมใช้แต่การ์ดเขียวนะ โอ้โห ก็สี่สิบกว่าเฟรมนะ อันนี้คือ multiplayer นะ ไม่ใช่ single play อย่าเข้าใจผิดกันในแถวนี้มีศัตรูเยอะด้วยเฮียไม่เยอะได้ไงล่ะ โอ้โหห้าสิบกว่าเฟรมเฮ้ย ท่านผู้ชมทำไปเล่นไป แต่ผมลองลองปรับไว้ที่ high นะว่า ผมว่าน่าจะมีเกินหกสิบมา ไม่รู้นะ ผมเดา โอเค ลองปรับไปที่ high นะครับ ก็รอให้เกมมัน เอ่อ ปรับตัวมันสักนิดนึงนะครับ เอ้ย ตามจริงก็ ultra ก็เล่นได้นะ ก็ไม่กระตุกนะครับ ก็ ก็ ก็ไม่กระตุกเท่าไหร่นะครับ สี่สิบเฟรมก็ได้อยู่ ถ้าใครชินกับ สี่สิบ เฟรมก็ผมว่าก็เล่นได้อะเออ หกสิบ เฟรมนะ มีให้เห็นการปรับ setting แบบ high นะ โอ้ย ใครวะ ใครแม่งวิ่งตัดหน้ากูไปวะ ใครแม่งวิ่งตัดหน้ากูไปวะ เย็ดโคก แหม วิ่งตัดหน้าปื้อ กูก็ไปวิ่งตัดหน้าเขาเหมือนกันแหละ ห้าสิบกว่าเฟรม โอ้โห โหดนะเนี่ย ใช่ขี้ๆนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าแรงกว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อ่ะจริง แรงกว่า เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์นะครับ ใครที่คิดจะซื้อ อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ อยู่ก็ขว้างทิ้งไปเลยนะครับ ซื้ออันนี้ดีกว่านะ เอาจริงๆ ถ้า power supply ถึงนะครับ อย่าไปรีรอครับ อย่าไปรีรอของดีมันอยู่ได้ไม่นาน อันนี้คือ setting medium นะครับ ผมปรับลงมาเป็น medium เฮ้ย เจ็ดสิบกว่าเฟรม แปดสิบเฟรม ถ้าไปเล่นไปกับ medium นะ โอ้ยเฮียกูเกือบตาย เย็ดโคก โอ้โห มึงยังจะมากันอีกอะเจ็ดสิบกว่าเฟรม โอ้เกือบแปดสิบแน่เฮ้ย ทำไปเล่นไปแรงอยู่แรงอยู่ อันนี้พูดจริงนะ ไม่ได้หยอก อาจจะได้เฟรมน้อยเพราะว่า วี RAM น้อยด้วยนะครับ ถ้า วี RAM สัก สี่กิกก็จะโอเคนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมอัดหน้าจอไปด้วย อาจจะมีเฟรมร่วงในบางตอน บางช่วงบางตอนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ภาพมันก็สวยอยู่นะ medium อ่ะ Battlefield หนึ่งโอ้ปรับ medium ปรับ low แม่งก็สวยหมดแหละจริง โอเค เดี๋ยวสักหน่อยเราไปฟัง โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนเหรอวะ หินแล้ววะนะอ้าวกูยิงหินแล้ววะนะ <laughs> เหี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยว่า การ์ดใบนี้น่าเล่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เออ ไปฟังสรุปเลยไปขี้เกียจพูดเยอะละ โอเคครับ เรา test เกมกันไปแล้ว เรามาดูสรุปกันเลยว่า ไอ้ อาร์ เก้า สามแปดศูนย์ เนี่ย มันแรงกว่า เก้าหกศูนย์ จริงหรือเปล่านะครับ แค่เปิดมาเกมแรก World of Tank ก็แรงกว่าแล้วนะครับ เพราะว่า เก้าหกศูนย์ ผมเคยเล่นแล้ว มันปรับได้ไม่ขนาดนั้นอ่ะ มันปรับได้แค่เอ่อ ขั้นสูงแค่นั้นนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยปรับได้ถึงสูงมาก แล้วก็เกิน หกสิบ เฟรมด้วยนะครับ ก็ ผมถือว่าตัวนี้แรงกว่าอยู่พอสมควรนะ ถ้าให้เทียบก็เกือบเกือบแตะกับ เอ่อ เกือบเกือบแตะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อ่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเกือบเกือบแตะ เก้าเจ็ดศูนย์ เลยนะครับ เท่าที่ผมไปดูในเว็บฝรั่งที่เขาเทียบเนี่ย ตัวนี้มัน มันแรงอยู่ประมาณ ต่ำกว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อ่ะ แต่พอจับดูจริงๆแล้วลอง test ดูแล้วลองลองเล่นดูแล้ว ผมมองว่ามันมันแรงเกือบจะแรงกว่าอีกฮะ แรงกว่าด้วยซ้ำอ่ะอ่ะ เออ ประมาณนี้ แต่ว่า ถ้าถามผมว่าน่าซื้อไหม ผมก็มองว่าน่าซื้อกว่า อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ นะ เพราะว่า อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ ราคามันจะประมาณ ประมาณเนี้ย สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย ตอนนี้ดีด ถ้าตัวสี่กิกก็ดีดไป สามพันสองร้อย แล้วนะครับ สามพันหกร้อย ก็มี โคตรแพงไอ้ที่ ถ้าจะเอาก็เอาตัวนี้ดีกว่า หาสองกิก สี่กิกก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็แนะนำ power supply ดีๆ สักหน่อยก็อาจจะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แบบ แปดสิบ พัทอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเป็น หกร้อย วัตต์ก็จะดีนะครับ ก็เผื่อไว้หน่อยนะครับ ก็ แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ อ่านหน้าจอก็ได้ เล่นเกมก็สเปคสูงก็ได้นะครับ ก็ ก็คุ้มอ่ะ แต่ผมต้องขายนะ เพราะว่าผมซื้อมาผิด ตอนแรกผมซื้อ ไม่ได้ซื้อมาผิดหรอก ผมก็กะซื้อตัวนี้แหละ แต่ว่า เอ่อผมเดินมาเห็นตัวที่ผมอยากได้มานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็คงจะเห็นในรีวิวในไม่ช้านี่แหละนะฮะ มันก็จะมาในไม่ช้านี่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยว เอ่อคราวหน้าจะเป็นรีวิวการ์ดอะไรก็กดติดตามกันด้วยนะฮะ ก็ไม่นึกว่าจะมา อี พี ไกลขนาดนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะทำเล่นๆแบบคงจะมีสัก สี่ห้า อี พี ก็หรูหราอลังการแล้วนะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ เปลี่ยนการ์ดจอบ่อยๆเลยได้ขายบ่อยๆขนาดนี้นะฮะ ก็ ที่ขายบ่อยๆไม่ใช่ เออมันก็อยากเล่นแหละนะครับ ก็อยากลองการ์ดใหม่ๆ อยากลองรุ่นใหม่ๆ อยากลองรุ่นนู้นรุ่นนี้ผมก็หยิบมาอย่างเงี้ย ก็ขายตัวเก่าไป turn ตัวใหม่มาอะไรอย่างงี้นะครับ ก็อาจจะมีตุ๊บกันบ้างก็แล้วแล้วกันไปก็อันนั้นก็การหมุนเงินผมเองนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้กับ R9 สามแปดศูนย์ ที่ไม่มี X นะฮะ ก็ถือว่าแรงเราไปหากันดูนะ ก็ใครสนใจก็ ติดต่อทัก Facebook มาโดยตรงก็ได้ เพราะตอนนี้ผมก็ขายอยู่นะ ก็จะขายนั่นแหละนะ เอ่อ ใครที่ดูอยู่อาจจะขายออกไปแล้วก็ไม่รู้นะ ไปติดตามกันเอาแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนกับ R เก้า สามแปดศูนย์ ที่ไม่มี X ไป